บรรยากาศยามเช้าแถวชนบท ภาคเหนือนั่นเพื่อนแถวชนบทของจังหวัดพะเยาเนาะ โอ้ ข้าวสุกแล้วเนาะข้าวสุกแล้วเพื่อน อันนี้เป็นที่ลาดเชิงเขาเพื่อน ก็ทางก็จะขึ้นขึ้นลงลงเนาะ โรงเรียนก็จะอยู่ตรงป่าอย่างนี้ ต้นไม้ขึ้นปกคลุมหมดเลยกำแพงโรงเรียนเนาะ ต้นไม้ขึ้นปกคลุมหมดเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเนินขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อนขึ้นขึ้นลงลง ถ้าปั่นจักรยานก็จะปั่นขึ้นไม่ไหวเนาะ ขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นวัดอนาลโยเนาะ ถ้าขึ้นไป เพื่อนใช้จักรยานธรรมดาขี่ไม่ได้นะเพื่อนไปจักรยานเสือหมอบหรือจักรยาน แต่งเนาะขึ้นไปได้อยู่ เป็นว่าป้ายวัดนาลโยเนาะ อยู่บนภูเขาเพื่อนเป็นเนินขึ้นไปเป็นทางลาดยางขึ้นไปเหมือนกันเนาะ แต่สูงนิดนึง หมู่บ้านลงมาก็จะเป็นหมู่บ้านตรงนี้เนาะ ถนนก็จะสูงกว่าหมู่บ้านเพื่อนถนนก็จะสูงกว่าบ้านของชาวบ้านก็จะต่ำลงไป จะลึกลงไปกว่าถนนเนาะแต่ว่า น้ำจะไม่ท่วมขังเพราะว่าเป็นที่ลาดเชิงเขาเพื่อนน้ำไม่ท่วมขังเนาะเวลาฝนตกลงมาน้ำก็จะแห้งหมดเลย หมู่บ้านตรงนี้อยู่ ไกลจากตัวเมืองเนาะประมาณ20 กิโลเพื่อน โอ้ตอนนี้ฝนตกอยู่เพื่อนนี่ ข้าวเหนียวเกี่ยวไม่ได้เลยเพื่อน ข้าวเกี่ยวไม่ได้สุกแล้วแต่เกี่ยวไม่ได้เพราะว่าฝนตกเนาะ วันนี้ก็ยังฝนตกอยู่ ฝนตกอยู่เพื่อนไม่มีน้ำไม่ขังหรอกตามทุ่งนาแต่ว่า ฝนตก ตากไม่ได้นะ เปียกชื้นอยู่ ตกทุกวันเลยช่วงนี้ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่เนาะ แต่ตกไม่ค่อยหนัก ก็จะตกไปเรื่อยๆแบบนี้ทั้งวัน แต่ว่า ไม่ได้ตกหนักเนาะ ที่ตากข้าวก็ไม่มีเนาะเพื่อน ทุ่งนาก็จะรอบๆหมู่บ้านเลยเป็นทุ่งนาหมดเลย เป็นภูเขา สูงเพื่อนตรงนี้เป็น มีภูเขาล้อมรอบเลยเนาะมองไปฝั่งไหนก็เป็นเขาเป็นต้นไม้ ที่เป็นต้นไม้มองไปนั้นเป็นภูเขาเพื่อนไม่ใช่ ต้นไม้สูงเฉยๆเนาะ ถ้ามองจากไกลๆก็จะเป็นเงาดำๆเป็นเหมือนภูเขาจะมองว่าเป็นภูเขาอยู่ แต่มาใกล้ๆเวลาเราถ่ายไปก็จะเห็นเป็นต้นไม้ เพราะว่าต้นไม้จะขึ้นปกคลุมภูเขา เพื่อนเป็นภูเขาเพื่อนมองไปไม่ใช่ต้นไม้ปกติ ถ้าเพื่อนๆขับรถผ่านไปก็ จะมองเป็นเงาเป็นควัน หรือว่าเป็นภูเขาอยู่ถ้าเพื่อนมาใกล้ๆก็ จะเป็นต้นไม้ธรรมดาเนาะแต่จริงๆแล้วเป็นภูเขาเพื่อน ข้างใน ก็เป็นทุ่งนา ที่ว่างๆก็เป็นทุ่งนาแบบนี้ เป็นภูเขาเต็มไปหมดเลยเพื่อน ข้าวหอมมะลิเนาะกำลังออกรวงกำลังสุกพอดีเลย ก็ผลผลิตก็ ไม่ได้เยอะเหมือนกับ นาตามภาคอีสานภาค กลางธรรมดาเนาะ เพราะว่าที่นี่จะ พื้นดินจะไม่เท่ากันเพื่อนเป็นขั้นบันไดเป็น สูงสูงต่ำต่ำเนาะ ก็ ผลผลิตไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่น้องเพื่อน อันนี้รอบเสาไฟเพื่อนข้าวก็จะไม่สุกเนาะชาวบ้านก็จะตัดให้ วัวกินหมดแล้วนี่รอบๆนี้เพราะว่า ใกล้ต้นใกล้เสาไฟก็ได้รับแสงสว่างข้าวก็จะไม่ออกรวงเนาะ อันนี้ชาวบ้านตัดออกรอบๆแต่ตรงกลางห่างๆออกไปก็ข้าวก็สุกแล้วเนาะ เดี๋ยวฝนตกโปรยปลายลงมานี่ช่วงนี้ มืดครึ้มเลยมองอะไรไม่เห็นเลย ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ขี่ขึ้นได้อยู่เพื่อนเป็นเขา ถ้าจักรยานนี่ขี่ขึ้นไม่ได้เลยถ้าเป็นจักรยานธรรมดาแบบนี้นี่ขี่ไม่ได้เนาะ เราจะใช้จักรยานเหมือนภาคอีสานภาคกลาง ขี่ไม่ได้เลยแถวนี้เพื่อน ต้องเป็นจักรยาน แบบขี่ตามเขาจริงๆนะเพื่อน ถ้ามองด้วยตาเปล่าก็ เหมือนจะทางเท่ากัน แต่จริงๆไม่ใช่เพื่อน จะสูงไปเรื่อยๆ ถึงทางลงก็ลง ต่ำไปเลยเนาะ ถึงทางลงเนี่ยเพื่อนต้องเบรกไว้เลยเพื่อน ไม่ต้องปั่นเนาะถึงทางลง มอเตอร์ไซค์ก็เหมือนกันนะเพื่อนต้องใช้เกียร์ต่ำตลอดเลย ทั้งขึ้นทั้งลงเพื่อน ลงนี่ลงแรงเลยถ้าลงนี่ถ้าขึ้นก็ขึ้นไม่ไหวเลยต้องใช้เกียร์หนึ่ง เวลาขึ้นเนาะมอเตอร์ไซค์ โอ้เกียร์หนึ่งเกียร์สอง ใช้เกียร์สูงไม่ได้เพื่อนขึ้นไม่ไหว นี่จักรยานเวลาเราขึ้นเนินนิดหนึ่งเราก็เดินเข็นไปเวลาลงก็ เราก็ขี่ลงเนาะ ก็จะได้ไม่เหนื่อยเพื่อนถ้าจะปั่นขึ้นนี่ขึ้นไม่ไหวถ้าเป็นจักรยานธรรมดาแบบนี้ ขึ้นไม่ไหวแน่นอน นี่เอาไม้มาด้วยเพื่อนป้องกันหมาเนาะมีหมาเยอะ ไม่ใช่มาทำอะไรหรอกเพื่อนแค่ป้องกันไว้เฉยๆแค่ถือไว้ แค่ขู่ๆเฉยๆ <laughs> โอ้ เราเป็นคนนอกพื้นที่ หมาก็อาจจะไม่รู้จัก <laughs> มอเตอร์ไซค์ขี่ได้ปกติเพื่อน ถ้าเป็นทางธรรมดาเนาะ ฝนก็ตกแล้วนี่ตกหนักแล้ว กลับบ้านได้หรือเปล่าเนาะนี่ มาเก็บบรรยากาศช่วงเช้าเนาะให้เพื่อนได้ชมกัน แถวชนบทภาคเหนือเนาะ หมู่บ้านรอบเชิงเขา ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เนาะกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องวิถีคนสุรินทร์เนาะ โอ้ <laughs> มองไปเห็นโรงเรียนอีก มีแต่ป่าทั้งนั้นเลยนึกว่า ไม่มีโรงเรียนข้างในเนาะเพื่อนที่จริงเป็นโรงเรียน ไม่รู้ยุงเยอะหรือเปล่าเนาะป่าขนาดนี้เนาะ